อุ๊ย งานแจกปฏิทินตรงกันเป๊ะ แบบนี้ก็เรียกงานคู่แหละ ว่าโชคดีสองต่อกันเลยนะ งานนี้ทั้งจะได้รับปฏิทินและได้ดูความฟินความน่ารักของยูพิ้งค์อีกด้วยเลยทีเดียว ใครที่ว่างก็ไปรับปฏิทินของทางช่อง 7 กันได้เลยนะ บ้านยูโรและเพจบ้านพิ้งค์พลอยอัปเดตตารางงานของทั้งคู่ ล่าสุดวันนี้เพจบ้านยูโร Official Club ก็ได้อัปเดตตารางงานของพระเอกหล่อยูโรยศวรรธน์ด้วยการลงรูปภาพ และในรูปภาพดังกล่าวก็มีข้อความแจ้งว่า 7 มกราคม 2566 แจกปฏิทินช่อง 7 เซ็นทรัลมหาชัยเวลา 16 นาฬิกา และวันที่ 29 เวลา 14 นาฬิกา 30 นาที เป็น Meet and Greet ฮักหลาย My Lady จากนั้นลงแคปชั่นอีกว่า ตารางงานมกราคมมาแล้วจ้า คิดถึงกันไหม มาเจอกันนะ และก็มี FC แฟนคลับท่านหนึ่งโผล่คอมเมนต์ว่า อุ๊ยอุ๊ยงานแจกปฏิทินตรงกับพิงค์ด้วย และส่งใจกันรัวๆ และเราจะพลาดได้ไง ก็ไปส่องบ้านพิ้งค์พลอยแฟมิลี่ทันทีกันเลยทีเดียว งานนี้เป็นจริงตามนั้นเลยจ้า ตารางงานพิ้งค์พลอยที่เพจบ้านพิ้งค์พลอย ก็คือวันที่ 7 มกราคม 2566 เวลา 16 นาฬิกาที่เซ็นทรัลมหาชัย เช่นกันนั่นเอง แบบนี้ก็เรียกงานคู่ยูพิ้งค์แหละเนอะ และใครที่อยู่ใกล้ก็สามารถไปรับปฏิทินของทางช่อง 7 กันได้นะคะ ที่เซ็นทรัลมหาชัย เริ่มเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ วันที่ 7 มกราคมนี้